สวัสดีค่ะ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้ช่องนี่นี่ Channel ก็จะพาพี่น้องมาเบิงเลขสูตรล่างเนาะค่ะเนาะ เลขสูตรล่างของ หนุ่มไทยของเพิ่นจะปรับปรุงใหม่ค่ะ กับบ่ทำนองปรับปรุงใหม่ดอกค่ะพี่น้องของเพิ่นก็มีอยู่แล้วนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้เอาไป ประกบกับสูตรเพิ่นเนาะค่ะสูตรที่ได้789นั่นล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เอาไปประกบ เนาะเพิ่นก็คิดว่าของเพิ่นจะบ่เข้านะเพิ่นก็เลยรอของอาจารย์เพิ่นน่ะจะส่งมาให้เนาะค่ะ เพิ่นก็รอของอาจารย์โดนนะเพิ่นก็เลยคิดว่าโอ้ยสูตรของเพิ่นมันก็เข้าดีอยู่จั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยจะเอามาประกบให้พี่น้องเฮาได้รับชมกันค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะค่ะช่องนี่นี่ Channel ก็บ่ได้ออกไปถ่ายทำคลิป มาให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะ ก็อยู่บ้านค่ะพี่น้อง โควิดช่วงโควิดระบาดนะคะก็เลยบ่ได้ไปไสมาไสค่ะเพราะว่าป้องกันตัวเองนำค่ะ บ่กล้าไปค่ะเกิดเป็น ไข้ขึ้นมาแล้วมันจะลำบากไหมค่ะ ก็เลยอยู่บ้านเฮ็ดคลิปสร้างเลขอยู่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้องบ่ได้ไปไสเลยค่ะ ค่ะพี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งค่ะเพื่อบ่พลาดข่าวสารเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บางคนก็ว่าโอ๊ยพลาดคลิปไปบ่ได้เบิ่งสินะค่ะถ้าเลขเข้าละเฮาก็จะเสียโอกาสเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องก็มาติดตาม สูตรล่างไปนำกันเลยค่ะ
มาเบิ่งบาดนี้สูตรล่าง กะ มันมีอยู่สองสูตร เดี๋ยวนำสิจะประกบให้สูตรนี้เข้าดีเด้นี่เดินดีสูตรนี่ นี่ บ่ทันผิดอยู่นี่ เดินดี
เคยเฮ็ดมาแล้วบ่ค่ะสูตรนี้
เฮ็ดแล้วแต่ว่า งวดที่แล้วนั่นบ่ได้เอามาลงให้
บ่มั่นใจแม่นบ่ค่ะแต่รอแต่ของอาจารย์แม่นบ่ค่ะก็เลยบ่กล้าเอาของเจ้าของมาลง
สูตรนี่ แม่น แม่น
ค่ะ
ก็จะมาประกบกับสูตร เนี่ย สูตรเนี่ยสูตรงวดที่แล้วนี่
สูตรเก่าเรานี่บ่ค่ะ
แม่นนี่ งวดที่แล้วมันหลุดนี่
ค่ะ
ไปขึ้นบน สูตรนี่ มาที่นี่
ก็เลยจะเอาสูตรของเจ้าของมาจับคู่เองเนาะ
แม่นมาประกบกัน เป็นอีกสูตรหนึ่งเป็นแนวทางหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ย สูตรที่แล้วมันขึ้นบนเนาะนี่เนาะ
ค่ะ
กำลังคนผู้เพิ่นก็ได้อยู่ เพิ่นซื้อดักไว้เพราะว่าสรุปไว้สองคู่หนึ่ง ก็สิมาประกบกัน
ค่ะพี่น้องเพิ่นก็จะเอาสูตรของหนุ่มไทยเองเนาะค่ะ เพราะว่าของหนุ่มไทยของเพิ่นก็เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วล่ะหลายงวดแล้วค่ะ ที่นี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นรออาจารย์มันจะโดนโพด
สูตรที่หนึ่งนี่ก็ได้7 8 9นะมาสูตรที่สองสูตรที่สองจะได้0 1 2 3นี่เอามาจับคู่จับคู่ก็จะได้70 71 72 73 80 81 82 83 90 91 92 93ก็ได้12คู่ คืองวดที่แล้วนั่นล่ะงวดนี้นี่บ่น่าจะหลุดเพราะว่ามันได้หลุดมาแล้วแล้วก็ถ้ามันหลุดเกิน2งวดนะสูตรนี่ก็สิได้โละทิมบ่เอาก็สินำสูตรที่มันเดินดีอยู่ตลอดนี่สูตรนี่เอาไว้เป็นสูตรอันคงที่เลยตัวนี้มันเดินดีนี่12คู่นี่แหละบัดที่นี่ก็สิจับเด่นไว้ให้อยู่เด่นเด้อนี่เด่น
คัดเด่นมาค่ะ
แมนเด่นก็สิคัดไว้ให้สำหรับสูตรนี้แล้วก็รอถ้าอีกสูตร
สูตรของอาจารย์เพิ่นเนาะ
ศูนย์อาจารย์เพิ่นสิส่งเลขมาให้เอามาประกบของเฮาก็สิได้เป็นอีกไอ้สูตรหนึ่งแล้วก็สิมาเทียบกันเด้บัดนี้มาเทียบกันนี่ตัวเด่นก็สิได้น้อยลงเด้บัดนี้ก็สิได้ชัดเจนตัวเด่น
ค่ะ ค่ะตอนที่เฮารอของอาจารย์เพิ่นส่งมาให้ก็เอาของสูตรของหนุ่มไทยไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่กล้าโทรไปหาเพิ่นแหมค่ะเพราะว่าเกรงใจเพิ่นเพิ่นนัดไว้ว่าเพิ่นจะส่งมาให้ก็ต้องรอเพิ่นเพิ่นส่งมาให้ด้วยใจเฮาก็ต้องรอเพิ่นด้วยใจคือกันล่ะค่ะพี่น้อง
บ่โดนดอก
นี่ เฮาก็มาเอาของสูตรหนุ่มไทยไปซะก่อนค่ะรอเพิ่นค่ะค่ะ
บ่พลาดดอกเพราะมันพลาดแล้วนึงหั่นพลาดแต่ว่าไปขึ้นบนนี่เลยเด่นเด่นเด่นสิสรุปไว้ให้เด้อเด่นกับตัวเก่านั่นล่ะนี่ได้70 80 90นี่คือตัวเด่นนี่ นี่ เด่นเลยนี่ เลขบ่สวยดอกสิบ่ถูกใจ <laughs> FC ดอกที่เนาะ
มันตัวเก่าเนาะค่ะก็เลยบ่ถูกใจ
<laughs> มันตัวเก่าเออเลขสิบ่ถูกใจ แต่ว่าถ้าเพิ่นได้เลขเด่นหยังมาก็มันก็อยู่ในนี่แหละเด้อนี่
ถ้าเบิ่งของอาจารย์เพิ่นอีกเนาะค่ะ มันจะได้คัดเด่นมาอีกคือกัน เพราะคันเพิ่นได้มาตรงกับเฮานี่เฮาก็ฟ้าวไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยค่ะพี่น้อง
แม่น
เพราะว่านี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แนวทางให้
ค่ะ เพราะว่าเลขสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาล่ะค่ะ
แม่นเนี่ยคันได้ตัวเด่นมาหามันตรงกันอยู่ในนี่ก็จังอัน
จั่งพิจารณาเบิ่งเนาะ
แม่นของเจ้าของ
ว่าเราจะเอาตัวใดว่าตัวใดมันตรงกัน หรือจะเอาไปเทียบกับสูตรของอาจารย์อื่นอาจารย์ต่างๆที่ว่าแม่นๆน่ะค่ะ
หรือว่าผู้ใดมีอันเลขมาคัด
ก็มาจับใส่เลย มาคัดเนาะ
ก็มาคัด มันอยู่ในนี่ล่ะ12คู่นี่ล่ะคันบ่มีเลขคัดก็
เอาตามนี้
ซื้อไว้นี่ล่ะนี่
ค่ะเอาตามนี้เลย
ซื้อในนี่
กลับพร้อมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าถามบ่กลับมันก็ตับแตกคือเพิ่นว่านั่นล่ะถ้า 70นี่มันก็ออกไปแล้วมันอาจจะออก07จั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง
<laughs> ก็ที่จริงที่เน้นๆนี่เลขนี่มันมาเป็นหลักอยู่แล้วเห็นไหมหลัก
หลักสิบหลักหน่วยจั่งซี้บ่ค่ะ
หลักสิบหลักหน่วยเลยนี่ มันมาตามสูตรมันต่อตามสูตรนี่คือบ่กลับก็ได้
โอ้อยากให้ตรงเลยบ่ค่ะ
มันตรงเด้นี่ ตัวนี้มันจะมาหลักสิบส่วนมากจะเป็นหลักสิบตลอด ก็มีกลับงวดเดียวตั้งแต่มันออก29นั่นล่ะตอนนั้นมาบ่ทันได้พลาด
บ่ทันได้พลาดบ่ทันได้กลับอีกเนาะ
แม่นมันสิเป็นหลักสิบแล้วก็มันหลุดขึ้นเทิงบนนั่นน่ะงวดที่แล้วมานั่นสูตรนี่สูตรที่หนึ่งนี่แต่ว่าสูตรที่สองนี่เดินดีบักคักนี่
ค่ะ เฮ็ดมาแล้วบ่กล้าลง
เพราะว่ามัน
ย้านของเจ้าของบ่มั่นใจของเจ้าของไปมั่นใจของอาจารย์หลายกว่า
บ่มันก็มั่นใจอยู่แต่ว่าก็เอามาลงหลายๆก็ย้านแบบว่ามันก็สับสนเนาะ
สับสนแม่นค่ะสับสน
จักสิตัวใดเด่นบ่เด่นแน่จั่งซี้
ค่ะ
คือสูตรมันเข้าอยู่แล้วล่ะนี่อยู่นี่เลขนี่ที่แน่ๆคือกระเด่นศูนย์เด้อ
เด่นศูนย์เนาะ
แม่นเด่นคือเป็นเลขวิ่งได้เลยนี่วิ่งศูนย์นี่
โอ้คลิปที่แล้วก็เป็นวิ่งศูนย์ไว้เนาะค่ะเนาะที่เฮาถ่ายไปแล้วคือคลิปที่แล้วก็เลขก็ตรงกันกับคลิปที่แล้วเนาะค่ะเฮ็ดไปจั่งใดก็ได้ก็ยังมาตรงกับคลิปที่แล้วคือเก่าอยู่
นี่ล่ะ
ค่ะพี่น้อง
ศูนย์ตัวนี้นี่ สูตรที่เฮ็ดมานี่สำหรับสูตรเลขวิ่งนี่บ่ทันได้พลาดเด้ที่ว่างวดที่แล้วนึงหันน่ะวิ่ง2แม่นบ่ก็ขึ้นบน
ค่ะ
วิ่งนี่มาล่างแล้วงวดนี้
มั่นใจอีกแล้ว
<laughs> ว่าสิว่างหันขึ้นบนไหมวิ่ง2ไหม
ถ้ามันขึ้นบนอีกก็กันไว้คือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มั่นใจคักหลาย
ก็รอเบิ่งรอจากอาจารย์เพิ่นส่งมาให้เฮาจั่งอั่นเอามาตัดเดี๋ยวสิคัดเด่นสิตัดให้
จะตัดให้อีกทีหนึ่งนะคะ
แม่นสรุปเด็ดๆเลยหาของอาจารย์เพิ่นมาหาบ่ตรงกันกับของหนุ่มไทยอาจจะสรุปมันมีอยู่ในนี้ก็คือเดี๋ยวเป็นตัวเด่นไปเลยสิฟ้าวอั่นลงให้ดอก
ค่ะ
แต่ว่าได้ข่าวอยู่อั่นงวดนี้ว่าอั่นผู้เพิ่นเฮ็ดธูปเฮ็ดเทียนเพิ่นสิบ่จุด ผู้เพิ่นนั่นว่าได้ข่าวมาเฮาก็ลองเบิ่งว่าเลขเฮานี่มันสิเป็นจั่งใดบัดทีนี้
ค่ะพี่น้องก็กดติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวสูตรของอาจารย์เพิ่นมาน่ะเฮาก็จะได้มาลงต่อแล้วก็มาคัดเด่นให้พี่น้อง คือเก่าล่ะค่ะ
มันก็มีเข้ามีหลุดเด้อ
ค่ะ
เลขสูตรก็คือเฮาเฮ็ดตามสูตรนี่ล่ะมันบ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลขมาจาก <laughs> ตีนำต้นไม้ต้นหยังดอกมันเป็นเลขสูตรคือมันตายตัว
ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบลงเพียงส่ำนี้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ